ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อ่า คลิปนี้ชี้จุดสั้นๆนะครับ เป็นบอร์ดของเครื่องซักผ้า Toshiba นะครับ อาการเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนคริสตัลนะครับ คริสตัลจะเป็นสีขาวตัวนี้นะ กี่เมกไม่รู้นะครับ อ่า เป็น Toshiba ไม่ทราบกิโลเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ การเช็คไฟเบื้องต้นนะครับ ก็ไฟเข้าเนาะ ตรงนี้ ช็อกเก็ตด้านในนะครับ สองตัว อ่า ทีนี้ไฟชุดแรกมันจะ rectify ผ่านไดโอด สองร้อยยี่สิบ อ่า rectify ไฟ สองร้อยยี่สิบ มาเนี่ย ผ่านไดโอด มันจะมาตกอยู่ที่ตัว capa ตัวนี้นะครับ อ่า ก็อยู่ประมาณ สามร้อยโวลต์เนาะ พอมันอยู่ตรงเนี้ยได้ต้องได้ สามร้อยโวลต์ก่อนนะครับ สามร้อยโวลต์ก่อน อ่า ทีนี้ ถ้าตรงนี้ไม่มี สามร้อยโวลต์ก็ให้ไล่ย้อนกลับไปครับ พวกตัว R พวกไดโอด หรือว่าลายปิ้นนะครับ ขั้วไฟฝั่งไฟเข้านะครับ ถ้าได้ สามร้อยโวลต์ตรง capa ตัวนี้นะ ด้านล่างก็จะดูยากนะครับ capa ตัวนี้นะฮะ มันก็จะมาทำการ อ่า regulate ลดแรงดันนะครับ เป็นตัว จะใช้โมดูล ผมจะเรียกว่าโมดูลแล้วกันนะครับ อ่า ชื่อจริงๆมันอะไรไม่รู้นะ เป็นเบอร์ บี พี ห้าศูนย์สี่ห้า นะครับ อ่ะ ตัวนี้ถ้าจะทำการลดแรงดันฝั่งไฟลบนะครับ ลดทางไฟลบให้เนี่ยจากเรียกง่ายๆก็อาจจะเป็นวงจร switching ด้วยซ้ำนะครับ มีหม้อแปลงมีตัว ไอ ซี ตัวนี้ทำงานร่วมกันนะครับ ตรงแถวนี้ อ่ะ ลดไฟจากเนี่ย สามร้อยโวลต์ สามร้อยกว่าโวลต์ อ่า ให้เหลือ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวลดเหลือ สิบสอง โวลต์ฝั่งลบนะ ฝั่งบวกจะต่อยาวมาจากตัว capa แล้วก็เข้ามาที่ขั้วบวก capa ตัวเล็กเลยนะครับ ก็ชุดนี้จาก สามร้อยโวลต์ ชุดนี้มาต้องเหลือ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ต้องมีนะครับ แล้วก็มาพวกไฟชุด สิบสอง โวลต์เนี่ยก็จะไปเลี้ยงพวกรีเลย์พวก display อ่า หรือว่า ไอ ซี บางตัวนะครับ อ่า ทีนี้มันจะมีชุดไฟชุดหนึ่งเป็นชุดไฟ ห้า โวลต์ ห้า โวลต์ก็จะไปเลี้ยงพวกตัวไมโครนะครับ แล้วก็ไป control พวก อ่า ขา gate พวก triac พวกอะไร พวกทรานซิสเตอร์ต่างๆนะครับ เจ็ดเก้าศูนย์ห้า นะครับ regulate อ่า ลดแรงดันทางด้านไฟลบนะครับ ให้เหลือ ห้า โวลต์ จาก สิบสอง เมื่อกี้นะ ลดมาเหลือ สิบสอง แล้วก็ลดมาเหลือ ห้า โวลต์ นะครับ อ่า บางคนอาจจะคุ้นเคยเป็น เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ หน้าตาเหมือนกัน ตัวเหมือนกัน แต่คนละเบอร์นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้า จะลดไฟทางด้านไฟ ไฟบวก ถ้า เจ็ดแปด จะเป็นลดไฟบวก ก็คือเหมือน สิบสอง โวลต์ก็เหลือเป็นบวก ห้า โวลต์อย่างเงี้ย เจ็ดแปดศูนย์ห้า แต่ว่าตัวนี้เป็น เจ็ดเก้าศูนย์ห้า การทำงานคล้ายๆกันลดไฟ ให้เหลือ ห้า โวลต์นะครับ แต่ว่าเป็นลบ ห้า โวลต์ เป็นทางด้านลบ เนาะ ทีนี้ขาที่ไฟมันเข้าอ่ะ ขาหนึ่งไฟบวกเข้าเหมือนเดิมนะครับ ขาสองไฟลบเข้านะครับ แต่ขาสามไฟลบออกนะ ไม่ใช่ไฟบวกออก นะครับ ทีนี้ไฟตรงเนี้ย ขาออกต้องได้ ห้า โวลต์นะครับ ปัญหาเจ้าตัวบอร์ดตัวนี้สำหรับตัวนี้นะ มาถึงตรงปัญหาตัวบอร์ดตัวนี้ก็คือ ไฟที่ออกมาจากตัว Regulate เจ็ดเก้าศูนย์ห้า นะครับ มันได้อยู่ประมาณ สาม โวลต์กว่า ซึ่งจริงๆ ไฟเข้ามัน สิบสอง โวลต์ ยังไงมันก็ต้องออก ห้า โวลต์ อ่า บวกลบไม่เกินจุดน่ะ จุดศูนย์เลยแหละนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างตรงอยู่นะครับ เป็น Regulate ตัวนี้ ถ้าโหลดไม่หนักจริงๆ ไฟไม่ตกแน่นอนนะครับ ก็ ไฟตกนะ เหลือ ห้า โวลต์ เอ้ย เหลือ สาม โวลต์กว่านะครับ ก็ทำการเปลี่ยนตัว Regulate เจ็ดเก้าศูนย์ห้า ไป นะครับ ตอนนี้วัดได้ ห้า โวลต์ อ่ะ เครื่องทำงานได้ เปิดเครื่อง อ่ะ ติดนะครับ กดได้ ติด เรียบร้อย ปิดเปิดได้ กด play ได้ ไม่ได้ต่อ เทส อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ การไล่ไฟ วงจร ไฟตัวนี้ก็อย่างที่บอกเป็นสาม สามชุดนะครับ ไฟเข้ามา regulate เหลือ เป็น เป็น ไม่ใช่เหลือ เป็น สามร้อย โวลต์ สามร้อย ลดมาเหลือ สิบสอง สิบสอง ลดมาเหลือ ห้า นะครับ ชุดไฟก็ใช้งานต่างๆ อ่ะ ลายวงจรก็แกะดูด้านล่างเอา นะครับ แต่เพื่อนๆก็คง คิดว่าอะไร ก็คงเจอไม่เยอะ มัน รุ่นเก่านะครับ มันมีไม่เยอะ รุ่นเนี้ย แต่ยังว่าบางทีมัน มันเจอ มันเจอมา มันเจอมาแล้ว มันหา หาของใหม่ที่จะมา มาเปลี่ยนไม่ได้ มันก็คือมันต้องไปหามือสองมา คือมันอาจจะหาไม่ได้ คือก็ต้องทำการซ่อมนะครับ มันมีสามอย่างแค่นั้นแหละ ไอตัว รุ่นเก่าอย่างเงี้ย คือ ซ่อมให้ได้ หามือสอง กับใส่บอร์ดแปลง บอร์ดแปลงจีนนะครับ ของใหม่ไม่มีแน่นอน อ่า ไม่รู้ดิ เผื่อมีบางตัวมีนะ ของใหม่ โอเคครับ ก็สั้นๆเนาะ